สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็อยู่ที่ปัตตานีนะฮะ ในร้านพาเจริญนะครับผมเคยมีคลิปเรื่องเย็นตาโฟไปแล้วแต่ว่า วันนี้มาลองทานอีกแบบครับเป็น เขามีบะหมี่ด้วยนะครับก็สั่งบะหมี่แห้งกุ้งกรอบ ใส่กุ้งกรอบเข้าไปโอ้โหนี่เดี๋ยวกับกุ้งกรอบทอดเป็นแพ นะครับแล้วก็ เนี่ยมีเกี๊ยว นะครับเขาใส่ถั่วใส่อะไรมาด้วยแล้วก็เส้นนะ ดูเส้นโอ้โห ขอกดสักรูปนะครับ ใส่พริกลงไปครับ ก็ที่นี่ นี่มีตับด้วยนะเดี๋ยวนี้บะหมี่แห้งหลายที่ไม่มีตับนี่มีถั่วโรยมาให้ แต่ว่าไม่มีถั่วที่เป็นเครื่องปรุงนะฮะ แล้วก็มีกุ้งกรอบนะ อือหือ ลองนึกภาพรสชาตินะครับ อืม ตามมาด้วยกุ้งกรอบครับ อืม กรอบอร่อยดีครับ ปกติเมนูนี้เนี่ยจะมีเฉพาะ อะไรอ่ะเย็นตาโฟครับอันนี้สั่งสั่งพิเศษขอให้เขาใส่มา สั่งบะหมี่แห้งครับ แล้วก็ ให้ใส่กุ้งกรอบด้วย อืม บรรยากาศในร้านนะ อืม <coughs> เกี๊ยวครับ คือ ที่ต่างต่างจากที่อื่นก็คือกุ้งกรอบเนี่ยครับ สุดยอดจริงๆ เป็นกุ้งแล้วก็มาทอดแบบกรอบเกลียวเลยครับ หาทานยากแล้วเลยเนี่ย ต้องมาที่ปัตตานีครับถึงจะได้ทาน ร้านนี้ตรงถนนพิพิธนะครับ ใกล้ๆกับร้าน เอ่อนำรถนะอันนี้ชื่อร้านผาเจริญนำรถที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวและหน้าซีฟู้ดชื่อดัง อืม อร่อยจริงๆครับมาปัตตานีที่ไรมันก็ มากินร้านละแวกนี้ของอร่อยทั้งนั้น มาพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับกับเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับจากจังหวัดปัตตานีครับ บะหมี่กุ้งกรอบ